สวัสดีครับ YouTube ก็มาพบกับผมอีกครั้งนึงนะครับกันอนุทวร์ลกนะครับก็ตอนนี้มีแค่3คนนะมีผมกับใช้แฮงก์นะแล้วก็ไคล่านะที่เป็นคนที่เหลืออีสอนตัวเป็นบอทนะแม็กกี้กับมาคอปเป็นบอทนะครับเจอกับเรดด้วยพอเจอเรดปุ๊บไอคนที่3ออกเลยนะ is good news The เซ็งเลยหรือว่าเราไปเล่นบอดดีไปเล่นแม็กกี้เองดีกว่าอย่างนี้ได้ไมาเล่นแม็กกี้เองเฮ้หกเล่นแม็กกี้เองเออเล่นพิเก้เองโอเคอ่ะเดซี่ด้วย เอาอยู่ตรงนั้นกระตุกลัวๆเลยว,วันนี้ไม่รู้ทำไม ร,รุนไปทางไหนนะกระตุกอ่ะ ตัวปอมเนี่ย นีมันแอบ,บอยู่ตรงนั้นไม่มีอาเซาอ่ะสู้ไงตามแ

อ้าวเรียบร้อยวินีก็มีคนมาจอยแล้วก็ออกไปด้วยฮันเตอร์จะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดไม่รอดกลับมาเล่นแฮ <c oughs> งก์อีกแล้วงงเดี๋ยวแฮงก์เดี๋ยวเดี๋ยวแฮงก์เดี๋ยวแม็กกี้นะก็กระตุกเกิกเกิกกิกกิกเลยอ่าดน,นงานอยู่นั่นไง ไม่ซ่วไม่สู้ล่ะเออสวยตัวป้อมตัโทษอกางได้ไหมน่ะสวยโอ้โหยรอดไปแล้ว พอมันรู้ไม่มีอรารีนาปุ๊บมันสู้เลย <c oughs> ไชโลเรียบร้อยยิงไปไหนไม่รู้ไม่ยอมช่วยเมดิกเรียบร้อยก็ตามด้วยอาเซาโอ้เรียบร้อยโดนเอาติ จะเหลือรอดไหมไม่ทันละมันนะ้งน่ะทันไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเดซี่อยู่เร็วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ยเอาหูโอ้โหโอ้ยโอ้ยโหหหหจริงจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยโอ้ยไม่ค่อยได้เล่นเลย ก็ยังไงก็อย่าลืมแล้วก็ u ับสไคร e นะครับผมสวัสดีครับ